สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะสวัสดีไปยังพี่น้องคนไทยทั่วโลกด้วยนะคะและนี่คือรายการส่องธรรมค่ะดิฉันรัตมณีกังวานไกลกับการเดินทางตามรอยเรื่องราวของพระพุทธศาสนาวันนี้เริ่มต้นกันด้วยอะไรนั้นติดตามตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้รับชมรายการนี้อยู่ อาตมาภาพพระครูวิสุทธิกิติคุณ เจ้าอาวาสวัดอัมพุวราราม วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทางวัด ได้จัดมาในรอบเดือนนี้ที่ผ่านมา คือวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น ก็จะมีพิธีบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มี ประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์คือท่านดร.คุณโยมเจียมจิตจิราธิวัฒน์ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์วัด แล้วก็ทำบุญอีกหลายๆวัดด้วยกัน เป็นโยมที่มีศรัทธา พอดีกับสุขภาพท่านไม่ค่อยดี ก็เลยเชื้อเชิญเจริญพรท่านมาประกอบพิธีทำบุญในวันนั้น แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านพลเอกณพลบุญทัพ ท่านรองสมุหราชองครักษ์ เป็นโยมที่มีความรักน้ำใจ กับท่านดร.สุทธิพร ก็มาร่วมพิธีด้วย แล้วก็มีญาติโยมมาจากต่างประเทศบ้าง สวิตเซอร์แลนด์บ้างฝรั่งเศสบ้าง แล้วก็ญาติโยมในเมืองไทย ก็ มาร่วมพิธีกันในวันนั้น เหตุการณ์บ้านเมืองก็ผ่านไปด้วยดี เพราะวันนั้นก็เป็นวันสำคัญของเหตุบ้านการเมือง อีกวันหนึ่ง แต่ก็ผ่านพ้นด้วยดี ทั้งนี้ก็เพราะอำนาจบุญบารมีที่ ทุกฝ่ายได้ตั้งจิตตั้งใจอยากให้มีความปรารถนา อยากให้บ้านเมืองนั้นมีความสงบสุขเรียบร้อยสมัครสมานสามัคคี พอเสร็จจากงานนั้นแล้วก็มาถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นวันที่ประกอบพิธีเบิกพระเนตรพระประธาน 9 องค์ด้วยกันที่ได้หล่อไว้ พระพุทธรูปพระประธานทั้ง9องค์นั้น เป็นแรงศรัทธาของ ต้นบุญใหญ่คือท่านดร.สุทธิพร คุณโยมเจียมจิตจิราธิวัฒน์ พร้อมด้วยครอบครัว พร้อมด้วยคณะศรัทธาบุญบารมี ทั้งฝ่ายวัด ฝ่าย ญาติโยม ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ได้รับ พระเมตตาจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์ ได้รับพระเมตตา จากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหามุนีวงศ์ ให้ความเมตตาต่อวัดอัมพุวรารามได้มาเป็นประธานในการ เบิกพระเนตรและก็จุดเทียนชัย ในการประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก ในวันนี้นั้น ก็นับได้ว่า เป็นที่น่าประทับใจและก็น่า ชื่นใจ ทั้งฝ่ายคณะสงฆ์ ของวัดอัมพุวราราม ฝ่ายญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีความตั้งจิตตั้งใจ มีความปรารถนา อยากจะให้วัดนั้นมีความเจริญ อยากจะให้วัด เป็นวัดที่เป็นวัดในฝันของทุกๆคน นี่ก็คืออยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วม และก็ทำกันด้วยความสมัครสมานสามัคคี ด้วยจิตใจที่ ใสๆช่วยกันประคับประคองงานบุญใหญ่นี้ให้สำเร็จลุล่วงไป แต่เป้าหมายไม่ได้อยู่แค่นี้ เป้าหมายก็คือ อาคารปฏิบัติธรรม ของ เด็กเยาวชนของประชาชน ที่ทางวัดนั้นได้ตั้งใจมานานหลายปี ซึ่งขณะนี้ ก็ยังไม่ได้เริ่ม ก็กำลังจะเตรียมตัวเริ่มกันต่อไปหลังจากนี้ คือทางวัดได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันนี้นั้น ก็เป็นพระเครื่องรุ่นเก่าๆที่ทางวัดได้เคยจัดสร้างเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เก้าพระเถราจารย์มงคลนามอันประกอบไปด้วย หลวงพ่อโต หลวงพ่อเงินทอง มั่นคง หลวงพ่อเจริญสุขสดชื่น ซึ่งเป็นที่ รู้จัก กันอย่างกว้างขวาง ในปี 2540 ปี 39 ปี 40 จนกระทั่งมาถึงรุ่น ปี 50 คือรุ่นจตุคามรามเทพ พิธีก็จัดมา อย่างมากมายหลายครั้งหลายสิบครั้งด้วยกัน ก็เป็นพระที่ได้เหลือไว้ในแต่ละรุ่น มากบ้างน้อยบ้าง ก็จัดเป็นชุดๆไว้ชุดละ16 องค์ ก็เพื่อมอบสัมมนาคุณให้กับ เจ้าภาพที่นำพระป่ามาทอดถวายกองละ 100,000 บาท พระป่ากองละ 100,000 บาทนี้ก็มีกำหนดให้ทอด3 ปีด้วยกัน คือปีค.ศ. 2556 ปี 57 แล้วก็ปี 58 คือ 3 ปีนี้ก็คืออยู่ในระยะเวลาที่ทางวัดเนี่ย ถ้าสร้างอาคารปฏิบัติธรรมก็คงจะพอดีกัน ก็ตั้งเป้าไว้ก็คือประมาณ 1,000 กอง กองละ 100,000 บาท กองละ 100,000 บาทนี้ก็ทางวัดก็จะจัดมอบ พระชุดหรือพระกรุน้อยเนี่ย ชุดละ 16 องค์กล่องใหญ่ๆบรรจุ กล่องกำมะหยี่อย่างดี พร้อมที่จะเป็นของขวัญ เป็นของที่ระลึก มอบให้ในวาระมงคลต่างๆ 100 ชุดด้วยกัน นี่ก็เป็นงานบุญของวัด อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม คนละไม้ละมือ ของหนักก็เป็นของเบา ใช้ระยะเวลาถึง 3 ปีด้วยกัน ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันตามกำลังศรัทธา สำหรับอาคาร สำนักงานมูลนิธิ ที่ทางวัดได้รับแรงศรัทธาจากท่านดร.สุทธิพรคุณเยิมเจียมจิตจิราธิวัฒน์ พร้อมด้วยทีมงานของท่าน พร้อมด้วยคณะศรัทธา ก็คงจะได้ทันใช้ในงานฉลองอุโบสถหลังนี้ ก็จะเป็นที่ อุปสมบท ที่พักของพระใหม่ ในการที่บวชเฉลิมฉลองบวชหลังนี้ อาจจะเป็น 84 องค์หรือ100 องค์ อันนี้ก็ต้องประชุมกันแล้วก็ปรึกษาหารือกันต่อไป ทั้งชั้นบนชั้นล่าง เนี่ยก็ เพราะงั้นอาคารทุกอย่างในวัดเนี่ยก็คงจะได้ใช้ เมื่อสร้างแล้วก็จะได้ใช้ แล้วก็ทางวัดก็จะเปิดให้ไหว้พระศักดิ์สิทธิ์กันของวัดอัมพุวรารามนี้ตั้งแต่สร้างมา200 กว่าปี มีทั้งหมด9แห่งด้วยกันนะ ก็อยากจะเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ที่มีความรู้จักหรือมักคุ้นกับทางวัดอัมพุวราราม มาปลูกต้นทรงคุณค่ากัน เพื่ออะไรก็เพื่อทำ ชีวิตของเรานั้นให้มีคุณมีค่า สร้างลูกหลานของเรานั้นให้มีคุณมีค่า สร้างหมู่บ้านสร้างบ้านหนึ่งของเรานั้นให้มีคุณมีค่า จะได้อวดสายตาของชาวโลกว่า คนไทยนั้น มีคุณมีค่าอย่างไร มีความรักใคร่กลมเกลียวกันอย่างไร ขยายบุญไปให้ทั่วโลก สำหรับวันนี้ก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมที่รับฟังรับชมอยู่ ก็ขอให้มีครอบครัว ทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกครอบครัวให้มีสุขภาพที่เข้มแข็งแข็งแรง อยู่อย่างมีสติ อยู่อย่างมีบุญมีคุณมีค่า ขยายความดีรักษาความดีรักษาชื่อเสียงวงตระกูล รักษาชื่อเสียงของความเป็นคนไทยของเราไว้ให้เข้มแข็ง เรามีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นหลักชัย ก็ช่วยกันจรรโลงช่วยกันรักษาไว้ ให้ลูกเราหลานเราในอนาคตได้สืบทอดสืบต่อไปก็ขออนุโมทนาบุญให้มีความสุขมีความเจริญโดยทั่วกันขอเจริญพร
หลังจากจบรายการส่องธรรมคงยังพอมีเวลานะคะที่ท่านผู้ชมหลายท่านจะได้ออกไปใส่บาตรทำบุญค่ะแล้วก็ในช่วงสายๆนั้นคงจะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวตามวัดต่างๆสิ่งดีๆแบบนี้เราแนะนำเป็นประจำค่ะและสำหรับวันนี้รายการหมดลงแล้วนะคะรัตมณีกังวานไกลลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ